จ้าวลู่ซือหญิงสาวที่เสียน้ำตามาหลากหลายครั้งมากเกิดอะไรขึ้นกับน้องวันนี้ต้องติดตามค่ะ เผือกหม้อใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้เราขอมาเล่าเรื่องราวของสาวจ้าวลู่ซือนะคะ หลังจากที่เราทำคลิปหลายๆคลิปเนาะเกี่ยวกับเรื่องของน้องนะคะ ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ในตอนนี้ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาย้อนให้ดูกันนะคะ ว่าน้องเนี่ยนะคะเคยเสียน้ำตานะคะ ออกรายการมาแล้วด้วย เกิดอะไรขึ้นกับน้องวันนี้ค่ะ เราจะมาเล่าให้ฟังจริงๆนะ ซึ่งจ้าวลู่ซือนะคะ เคยร้องไห้กลางรายการรายการหนึ่งค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยจ้าวลู่ซือเนี่ยนะคะ ยังเป็นดาราหน้าใหม่มากๆ ที่ยังไม่มีใครรู้จักน้องเท่าไหร่นักนะคะ น้องเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมรายการเรียลิตี้โชว์ค่ะ ที่ผลิตโดยโปรดิวเซอร์มือทองแห่งยุคในตอนนั้นเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นรายการที่แบบว่าพาน้องเนี่ยไปเข้าค่ายเป็นเรียลิตี้ค่ะ เพื่อฝึกการแสดงนั่นเองค่ะ ซึ่งจ้าวลู่ซือในตอนนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มันเกิดเหตุแบบอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา ก็คือมีงานแสดงซ้อนเข้ามาอีกงานหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยน้องก็รู้สึกว่าอยากจะไปถ่ายงานแสดงมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามาของน้องแล้วนะคะ ทำให้น้องเนี่ยเอ่ออยากจะถอนตัวจากรายการ แต่ว่าถ้าถอนตัวออกจากรายการเนี่ยน้องก็จะต้องแบบจ่ายเงินค่าปรับ ซึ่งตอนนั้นน้องไม่มีเงินค่าปรับนะคะ ด้วยความที่เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไง เธอก็เลยลุกขึ้นมาร้องไห้ตอนกลางดึกนะคะ ซึ่งสตาฟเนี่ยพอเห็นก็ตกใจก็เข้ามาดูเนาะ แล้วน้องก็ค่อยๆอธิบายเหตุผลสาเหตุที่ร้องไห้ให้กับสตาฟฟังค่ะ ในที่สุดนะสตาฟก็เข้ามาถอดไมค์เธอแล้วก็ส่งน้องกลับนะคะ ซึ่งภายหลังเนี่ยเราได้มารู้ว่า เอ่อซีรีส์ที่น้องอยากจะไปร่วมแสดงเลยนะคะ คือซีรีส์เรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสาม ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้น้องมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังเป็นกระแสโด่งดังขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ในบรรดาบุปผานักแสดงในรุ่น เก้าสิบห้า ในตอนนั้นนั่นเองเลยค่ะ ซึ่ง งานนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ่อตัวโปรดิวเซอร์นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนกับพยายามพูดโน้มน้าวจ้าวลู่ซือเนาะว่าน้องเนี่ยมีการทักษะการแสดงที่แบบโดดเด่นแบบอยากให้อยู่ในรายการต่ออะไรแบบนี้แต่ว่าแบบ คือเขาก็แบบว่าเหมือนมีการพูดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องก็แบบว่า ตัดสินใจที่จะไปถ่ายซีรีส์ก็คือข้านี่แหละองค์หญิงสามนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโปรดิวเซอร์เขาอาจจะแบบว่ามีความแบบไม่ค่อยพอใจต่างๆนานาเขาก็เลยโพสต์ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เอ่อ รูปของถ้วยชาเขียว ซึ่งเอาจริงๆมันมันเป็นเหมือนชาเขียวคั่วเนาะ ซึ่งความหมายของชาเขียวอะค่ะ ในตอนนั้นนะเอาจริงๆแล้วมันเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นความหมายที่แบบ เหมือนเหมือนเหมือนด่าน้องว่าเป็นผู้หญิงแบบ โอ้ยไม่อยากพูดเลยเอาเป็นว่านั่นแหละค่ะเป็นคำพูดที่แบบว่าไม่ค่อยดีแบบเป็นผู้หญิงแบบแพทย์สยาอะไรประมาณนั้นอะเออนั่นแหละเนาะแล้วก็ทีนี้ค่ะก็มีการโพสต์อีกภาพนึงเป็นภาพแบบจอกชาเขียวซึ่งหลายๆคนก็เลยแบบโยงกันว่าน่าจะเป็นแบบการพูดถึงจ้าวลู่ซือหรือเปล่าอะไรแบบนี้ทำให้เป็นดราม่าต่างๆนานานะคะซึ่ง ก็ก่อนหน้านี้แบบเขาก็มีการโพสต์อะไรมาต่างๆนานาแล้วก็นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะในตอนนั้นที่น้องเจอนะคะแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยร้องไห้กลางรายการตอนกลางดึกเลยแต่ว่าน้องร้องไห้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโพสต์นะแต่ว่าเป็นร้องไห้ก่อนหน้านั้นก็คือร้องไห้ว่าเครียดในเรื่องเกี่ยวกับสัญญาที่แบบว่าน้องจะทำยังไงดีคือน้องอยากจะรับงานแสดงเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นประมาณนั้นด้วยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆเลยนะคะน้องก็แบบโดนแอนตี้แฟนเนี่ยนะคะโจมตีแบบหลายๆเรื่องมากๆแล้วก็ล่าสุดค่ะที่น้องมีแบบมีการเสียน้ำตาเนาะ ก่อนที่จะไปไลฟ์แล้วเสียน้ำตา น้องเนี่ยนะคะมีการเสียน้ำตาอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ปิดกล้องค่ะซีรีส์เรื่องม่านมุกม่านหยกนั่นเองซึ่งครั้งนี้นะคะจ้าวลู่ซือเสียน้ำตาหนักมากเลยค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะโดนบูลลี่มาตลอดในเรื่องเกี่ยวกับหุ่นของเธออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งวันปิดกล้องเนี่ยนะคะแฟนคลับเนี่ยก็ได้เข้าไปแบบเหมือนกับได้เข้าไปกับน้องเหมือนแบบไปฉลองงานปิดกล้องอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งงานนี้น้องก็คือแบบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยเพราะว่าประโยคที่แฟนคลับเนี่ยนะคะตะโกนให้กำลังใจเธอระหว่างพบปะแฟนๆนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยถูกกระแสโจมตีในเรื่องของน้ำหนักมาตลอดเวลาว่าแบบ แก้มเยอะบ้างอ้วนบ้างอะไรบ้างก็ตามแต่นะคะทำให้เธอค่อนข้างเครียดมากๆซึ่งในขณะระหว่างปิดกล้องเนี่ยนะคะก็มีแฟนคลับตะโกนไปว่าลู่ซือไม่อ้วนนะผอมไปด้วยซ้ำแถมยังสวยด้วยมั่นใจเข้าไว้งานนี้จ้าวลู่ซือก็คือซาบซึ้งมากๆกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยค่ะก็ทำให้แบบหลายๆคนที่เห็นโมเมนต์ตรงนั้นนะรู้สึกสงสารเธอเพราะว่าไม่รู้ว่าเธอต้องแบกรับอะไรเอาไว้มากมายเลยนะคะแล้วแบบว่าหลายๆคนเนี่ยคาดหวังในตัวเธอแบบมากเกินไปทำให้เธอรู้สึกว่ากดดันเพราะว่าเธอเนี่ยโดนมาตลอดเลยตั้งแต่เล่นเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์อะไรก็ตามแต่ก็คือโดนมาตลอดน้องก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับพอได้ยินแบบนั้นนะน้องก็คงแบบ ซาบซึ้งก็เลยแบบว่าร้องไห้ออกมาแล้วก็ล่าสุดค่ะที่น้องได้ไปไลฟ์เนาะน้องก็ได้มีโอกาสเขาเรียกว่าอ่านจดหมายของแฟนคลับค่ะแล้วก็ หลายๆฉบับทำให้น้องรู้สึกว่า น้องแบบซึ้งมากกับคำพูดนะคะน้องก็มีการเสียน้ำตาเกิดขึ้นนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าลู่ซือนะคะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆเราไม่รู้เลยว่าคนคนหนึ่งเนาะกว่าจะได้มาเป็นนักแสดงที่เราชื่นชอบแล้วก็ที่เราเห็นผลงานของเขาอะค่ะเขาผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างอย่างเช่นตั้งแต่แบบปีสองพันสิบเก้าที่เธอเล่ามาที่เธอโดนนู่นนี่นั่น เธอโดนแบบหลากหลายเรื่องราวมากๆเลยที่โจมตีและผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอนะคะ แล้วก็แต่ว่าวันนี้น้องก็พิสูจน์ในเรื่องของการแสดงเนาะผลงานการแสดงของน้องฝีมือการแสดงของน้องจนน้องได้มายืนเป็นแบบดาราระดับแบบแถวหน้า อาจจะไม่ได้แบบในในรุ่นของเธอนะคะ เป็นดาราเป็นดาราระดับแถวหน้าในรุ่นของเธอ แล้วก็มีเขาเรียกว่าระดับแฟนคลับระดับ global แล้วก็ในจีนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเหรียญมีสองด้าน มีคนรักก็อาจจะมีคนที่แบบแอนตี้ด้วย ซึ่ง เอาจริงๆเราอยากจะให้แบบโลกใบนี้ใจดีกับทุกๆคนเลย อย่าไปทำร้าย อย่าไป blame อย่าไปบูลลี่ใคร คือ คือเราไม่รู้เลยว่าน้องผ่านอะไรมาบ้าง จนแบบน้องออกมาพูด แฟนคลับทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าตกใจมากๆกับสิ่งที่จ้าวลู่ซือโดนนะคะ เอาจริงๆเราเองก็ตกใจเพราะเราไม่คิดว่าน้องจะโดนแบบนี้เนาะ แล้วน้องเป็นนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงแล้ว เราก็แบบไม่คิด และหลายคนถามมาว่าแบบทำไมน้องถึงไม่ฉีกสัญญาค่าย เอาจริงๆเราว่ามันมีค่าปรับที่มหาศาลทำให้น้องอ่ะไม่กล้า แล้วเอาจริงๆการที่เราขัดแย้งกับคนในวงการเดียวกัน หรือว่าแบบคนที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ เอาจริงๆมันไม่เป็นผลดีต่อต่อตัวเองอ่ะ เราว่าจ้าวลู่ซือในวัย สิบเก้า ตอนนั้นในปี สองพันสิบเก้า น้องคงแบบเด็กมากแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งร่วมกันส่งกำลังใจให้น้องไปด้วยกันในคอมเมนต์ตรงนี้นะคะ ขอให้น้อง เข้ามาเล่นแล้วก็ขอให้น้องได้เห็นเนาะว่าพวกเราร่วมกันส่งกำลังใจให้น้องมากแค่ไหนนะคะ มาส่งกำลังใจให้น้องได้ตรงนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆกว่าจะมายืนตรงนี้ได้อะเมาท์มอยนะคะ อย่าบูลลี่กันเลยนะในสังคมขอร้อง